โอ้โห สวัสดีครับ การกระถาวรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนครับวันนี้ผมพามาดูโรงงานซึ่ง นี่ไม่เหมือนโรงงานเหมือนอาณาจักรแห่งหนึ่งครับที่ผลิตนี่ฮะบูมดีแน็กซ์วันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้เม็ดฟู่ที่อยู่ในหลอดนี้เนี่ยเขาทำกันยังไงและโรงงานนี้ได้รับมาตรฐานขนาดไหนรู้ไหมฮะว่าเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเดือนเดียวเท่านั้นยอดขายของบูมดีแน็กซ์เกือบ สองพัน ล้านบาทและวันนี้เราจะได้เห็นขั้นตอนการผลิตทั้งหมดของบูมดีแน็กซ์ครับ และ ต้องไปยังไงวะ สุ่มๆไปก่อนปะ โอ้โห อาจจะถูกไหมเนี่ย โอ้โรงงานก็ใหญ่โตเนาะต้องหาสักคนน่ะพาเดินทัวร์เออพี่ครับ โทษทีพี่สวัสดีฮะโอ้ทั้งแก๊งเลยเพื่อนพี่ดูรักพี่เนาะผมเรียกพี่เพื่อนพี่ทิ้งหมดเลย
ครับ พอดีผมจะทานไปทานข้าวกัน
เอาเหรอ
คุณกันมาตอนเอ้ย
เอ้ยรู้รู้ด้วยว่าผมเป็นใครเอ๊ะแปลว่าผมก็ดังอยู่พอสมควร
ผมเคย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 เห็นในทีวี
กันดัดถาวรนะจำได้อยู่นะ
มาทำอะไรครับมาทำอะไรครับ
มาทัวร์โรงงานครับพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรขออนุญาต
อ่าผมชื่อหนึ่งครับ
พี่หนึ่งทำหน้าที่อะไรครับ
ผมเป็นเภสัชกรฝ่ายผลิตและเป็นผู้จัดการโรงงานครับ
พี่เป็นผู้จัดการโรงงานเป็นเภสัชกร
ครับ เภสัชกรด้วยใช่ครับครับผม
เป็นประโยชน์ไหมเราเป็นประโยชน์ไหมเรา
ครับผม เป็นประโยชน์ด้วยสิครับใช่ครับครับผมอ่า
เป็นประโยชน์ด้วยอ่าวันนี้ในเมื่อเป็นประโยชน์ครับนี่ไงพี่นี่คุณคุณไหม
เฮ้ยอันนี้ของ
ผลิตที่โรงงานนี้ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมมาทัวร์โรงงาน
ครับผม
ผมไม่มีไกด์วันนี้เป็นไกด์ได้ไหม
ได้ครับยินดี
เล่าคร่าวๆครับโรงงานนี้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้โปรไฟล์ของโรงงานเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็โรงงานนะครับของผมนะครับชื่อบริษัท Seven Star Pharmaceutical นะครับ
ครับ
ก็ก่อตั้งมาเกือบจะสี่สิบปีแล้วครับ
โอ้นี่เปิดมาเกือบสี่สิบปีแล้วโรงงานนี้ได้รับมาตรฐานอะไรบ้างครับพี่
ใช่ครับครับผม ก็อันแรกนะครับเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับพี
อืม
ไอ ซี เอส ซึ่งเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี ระดับสากลซึ่งเราสามารถที่จะนำส่งยาไปขายต่างประเทศได้
ได้รับการยอมรับทั่วโลก
ถูกถูกต้องใช่ครับ
ครับขอพิสูจน์ได้ไหมวันนี้พาผมทัวร์หน่อยผมอยากเห็นรายการผลิต
ลองดูครับผมยินดีครับลองดู
ได้ไหมฮะ ข้างหลังนี่คืออะไร
ข้างหลังนี้คืออาคารผลิตสินค้าของเรานะ
ไปพาทัวร์หน่อยเร็วสิ
ได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะพาคุณกันไปดูห้องแรกนะครับเป็นห้องเก็บวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการผสมอาหารเสริมของเรานะครับ
ครับ ห้องนี้ฮะ
ห้องนี้ครับครับผม
อ่ะไป่ะลุย
ไปแล้วครับคุณกัน ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
โรงงานผมจะต้องควบคุมความสะอาดได้รับ จี เอ็ม พี ระดับสากลคุณกันดูในรูปสิครับ
นี่พี่หลอกด่าผมอย่างสุภาพนะ
ไม่ใช่ผมอธิบายจะได้เข้าใจตรงกันครับ
เห็นไหมเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สำคัญมากครับไปไปยังไงฮะ
เชิญ ใช่ครับ เชิญหน้านี้ครับครับผม
ครับ อันนี้ผมเข้าได้นะห้องแรกนี่ฮะ
ห้องแรกครับเป็นห้องเก็บวัตถุดิบของผมนะครับครับผมอ่า
ครับ อ่าโอเคเฮ้ยไปดิ
เฮ้ยคุณกันเดี๋ยวก่อนไม่ได้
อะไรเนี่ย
อีกแล้ว
เนี่ยเราดักคอตลอดเลยอะไร
ผมบอกคุณกันแล้วไงว่าของผมเนี่ยต้องควบคุมคุณภาพควบคุมความสะอาด
อ่ะ ก็นี่ไงเนี่ยก็ cover shoe นี่ก็ใส่แล้ว
ไม่เพียงพอ
อะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวห้องนี้นะครับตรงนี้ครับเป็นทางเข้าของสินค้าตรงนี้ห้องของผมเนี่ยมีการควบคุมอุณหภูมิคนเนี่ยเข้าประตูนู้นถูกต้อง
ต้องเข้าประตู
เชิญครับ
ไม่พูดแต่แรกอ๋อเป็นไกด์จริงไหมเนี่ยครับผม
อืม เชิญครับ อย่างที่ผมว่าคุณกันคือว่าในนี้เรามีการควบคุมอุณหภูมิเย็นกว่า
คือต้องรักษาอุณหภูมินี้ตลอดเวลาในการเก็บสินค้า
ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง
และนี่ของทุกอย่างจัดวางอย่างเป็นระเบียบก็คือการจัดสต็อกเรียบร้อยเลย
ครับผม ใช่ ถูกต้องส่วนรายละเอียดนอกจากนี้เดี๋ยวผมอาจจะหาคนช่วยอธิบายหน่อยดีกว่าครับ
ครับ นี่ไงพี่ก็ได้นี่
อ่า
สวัสดีครับ
เอาเลยครับ
มีไมค์ให้ด้วยจะได้คุยกันได้ พี่ชื่ออะไร
ชื่อจิ๊บค่ะ
ชื่อจิ๊บ
ใช่ค่ะ
แม่ชื่ออะไร
เออต้องต้องรู้
ถ้าหลุดผมก็รู้ <laughs> ห้องนี้มันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ในส่วนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของคลัง
ครับ
จัดเก็บวัตถุดิบทั้งส่วนประกอบหลัก แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ
อืม
ทั้งหมดเลยก็จะถูกเก็บในคลังคลังนี้นะคะเราจะมีการควบคุมอุณหภูมิที่
ครับ ฮะ
สามสิบ องศา ความชื้นไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นอกจากนี้นะครับเราจะมีบรรจุภัณฑ์นะครับที่ในการบรรจุผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและยาด้วยกันนะครับฉะนั้นเราต้องมีการควบคุมอย่างนี้ให้ดี
ครับ ครับ เคยแบบแอบนอนในนี้ไหมเคยแบบแอบนอนในนี้ไหม
อันนี้เดี๋ยวเราบอกกัน
หลังไมค์ดีกว่า
ทีหลังนะคะ
<laughs> หยอกเล่นจะบ้าแล้วไม่มีถ้างั้นผมขอดูด้วยโหวันนี้จะเดินหมดไหมเนี่ยหลายห้องเหลือเกินเลยอ่ะถ้างั้นเราต้องรีบแล้วขอบคุณมากนะครับ
อืม ต้องไปก่อนขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับ
ยังไม่รู้เลยแม่ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวกลับมาถามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาบอกเดี๋ยวผมบอก
โอเค เรากำลังจะไปห้องอะไรกันต่อครับพี่
ในส่วนต่อไปนะครับผมจะพาคุณกันไปดูนะครับเป็นห้องปฏิบัติการในการควบคุมคุณภาพนะครับหลังจากนี้เข้าไปนะครับต้องควบคุมความสะอาด
ป่ะได้เลยฮะ
แต่ว่าไม่ใช่ใครก็สามารถเข้าไปได้
อะไรทำไมโรงงานนี้เรื่องเยอะจังเลยอะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะขอระบบคุณภาพคือระบบ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ของห้องแลบ
คนที่มีความรับผิดชอบในห้องนี้เท่านั้นถึงจะเข้าได้เจ้าของโรงงานเข้าได้ไหม
เท่านั้น ถึงจะเข้าไปได้ถูกต้องครับ ถ้ามี password ก็เข้าได้
ถ้าเขาขอเราเราให้ไหม
ไม่ให้ไม่ได้ครับโอเค
โอเคเชิญฮะ
ครับผม
อันนี้ผมขอดูได้ไหมรหัสอะไร
ไม่ได้ครับคุณกันเดี๋ยวผมไม่ผ่าน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าครับผม
อ๋อเหรอไม่ผมไม่ดูก็ได้แค่บอกเลขมาเลขมันคือ
อย่าบอกดีกว่า
<laughs> ไม่หลงกลง่ายๆว่ะ